เพื่อให้ราคาสินค้าที่ถูกเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยลดต้นทุนให้ผู้ประกอบการให้ทำธุรกิจต่อไปได้ในสภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันรวมถึงประชาชนทุกครัวเรือนที่ต้องการความคุ้มความประหยัดเพื่อลดภาระค่าครองชีพ makro จัดเต็มคัดสรรสินค้าราคาฝ่าวิกฤตเพื่อคนไทยมีหลากหลายกลุ่มสินค้าทั้งอุปโภคบริโภคอาหารสดคุณภาพดีเพื่อตอบโจทย์ธุรกิจและความต้องการของครัวเรือนที่ makro และ makro คลิกยังมีโปรแรงและคูปองพิเศษอื่นๆอีกมากมายเพิ่มความคุ้มมากขึ้นประหยัดยิ่งขึ้นกับราคาฝ่าวิกฤตเพื่อคนไทยตลอดเดือนเมษายนนี้นอกจากนี้ยังมีแคมเปญ makro ส่งสุขรับสงกรานต์เพิ่มยอดขายลดต้นทุนสร้างกำไรเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าอีกด้วยกับลดจัดหนักราคาถูกจริงคัดสรรสินค้ามาให้เลือกซื้อมากมายตามด้วยซื้อเยอะยิ่งคุ้มซื้อจำนวนมากราคาต่อชิ้นยิ่งถูกเสริมทับด้วยสินค้ายกลังยิ่งถูกยิ่งกำไรและพิเศษวันนี้ถึง 31 พฤษภาคมสะสม makro พอยต์สามารถนำมาลุ้นแลกสุดฟินรวมมูลค่ากว่า 5 ล้านบาทสะสมครบแลกทันทีคูปองส่วนลดเงินสดและบริการพร้อมสิทธิประโยชน์จากคู่ค้ามากมาย พบแคมเปญดีๆสินค้าราคาฝ่าวิกฤตเพื่อคนไทยได้ที่ makro ทุกสาขาและ makro คลิกหรือติดตามรายละเอียดได้ที่จุดบริการลูกค้าหรือ makro แอปพลิเคชัน makro จัดเต็มคัดสรรสินค้าราคาฝ่าวิกฤตเพื่อคนไทย 13 ถึง 19 เมษายนนี้กุ้งขาวใหญ่แช่แข็งกิโลละ 245 บาทมะม่วงน้ำดอกไม้สุกกิโลละ 29 บาทข้าวหอมผสมตราฉัตรส้ม 5 กิโลถุงละ 129 บาทกาแฟเบอร์ดี้ 3 in 1 โรบัสต้าแพ็ค 27 ซอง 84 บาทเป๊ปซี่ 430 มิลลิลิตร 24 ขวดแพ็คละ 310 บาทโอวัลติน UHT Slim 180 มิลลิลิตร 48 กล่องลังละ 420 บาทสกอตรังนกรอยัลโกลไซลิทอน 42 มิลลิลิตรแพ็ค 6 ขวดซื้อ 2 ยิ่งคุ้มเฉลี่ยกล่องละ 396 บาท 50 สตางค์ดาวนี่มิสทีขนาด 110 มิลลิลิตร 3 ถุงแพ็คละ 45 บาทพัดลมไอเย็นอโคเนติกเครื่องละ 2,290 บาท Samsung UHD TV 43 นิ้ว 14,490 บาทที่ makro ทุกสาขาหรือสั่งผ่าน makro คลิก